สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาทดลองเครื่องปั่นไฟนะครับ ซึ่งเครื่องปั่นไฟตรงนี้มันเป็นของเพื่อนพี่สาวที่เขาให้ยืมมา ที่สำคัญคือเครื่องปั่นไฟตรงนี้มันไม่ได้ใช้งานมานานมาก ทางเพื่อนพี่สาวก็เลยให้ยืมมาลองเป็นการเทสเครื่องด้วย แล้วก็เอามาเทสการใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มีโครงการว่า ผมจะทำประตูรั้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านสวนนะครับผมก็สั่งเหล็กมาแล้วนะครับนี่เนี่ยนะครับ ก็ตรงนี้ผมสั่งเหล็กมาเพื่อจะทำเป็นประตูรั้ว ปิดทางเข้านะครับ ผมเป็นประตูรั้วทางเข้านั่นเอง มันไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็เลยจะใช้เครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าเครื่องปั่นไฟตรงนี้จะใช้งานได้หรือไม่นะครับ ผม นี่นะครับก็ สองวันก่อนผมได้เอามา ติดตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทดลองเครื่อง เพราะว่ายังไม่มีสายไฟไม่มีอะไรเลยนะนี่ ก็ ตรงนี้รู้สึกว่ามันฝืดมากเลยนะครับ ครับทีนี้เรามาดูสเปคของเครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้เป็นของฟูจิวะ ก็สำหรับสเปคนะตรงนี้ก็คือ ห้ากิโลวัตต์นะครับ หรือว่า ห้าพัน วัตต์นั่นเอง จ่ายไฟที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแสไฟฟ้า ยี่สิบสองจุดแปด แอมป์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วรอบนะครับหนึ่งเฟส อ่า ก็โอเค สเปคก็ประมาณนี้ครับ ใช้รถไถนะครับ เป็นตัวดึงมูเล่สำหรับเครื่องปั่นไฟตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีโวลต์นะครับ โวลต์มิเตอร์บอก ก็คือสภาพก็คือเก่ามากนะครับ เป็นสนิมด้วย อันนี้เป็นโวลต์มิเตอร์บอกแรงดันไฟฟ้านะครับ มาดูด้านหน้า นี่ ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดต่อไฟจุดไฟออกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ มัน ถามทางเจ้าของเครื่องนะครับ ของเพื่อนพี่สาวนะเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นหม้อเพิ่มไฟนะครับ จะต้องต่อด้วยความจริงสามารถต่อจากเจเนอเรเตอร์หรือว่าเครื่องปั่นไฟโดยตรงก็ได้ แต่ว่าถ้า ถ้าใช้เฉพาะตัวนั้นกระแสไฟมันไม่เรียบมันอาจจะไม่เสถียรจึงต้องมีตัวนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงนั่นแหละ ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบก็ออกสองร้อยยี่สิบโวลต์เหมือนเดิม เพื่อนะครับเป็นตัวปรับกระแสเพิ่มกระแสนะไฟจะไม่ตกเวลาใช้งาน แกบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่เคยใช้งานนะ ผมก็จะเอามาลองใช้กับอ่า นี่แหละครับทำประตูรั้ว ที่บ้านสวนนี่นะครับผมก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ตรงนี้ผมเตรียมสายไฟมานะครับ เพื่อต่อจ้ำนำสายไฟต่อจ้ำ จุดต่อตรงนี้นะครับ เอาไปเข้าหม้อเพิ่มไฟนะครับผม ก็ นี่เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเทสเครื่องนะครับ ดึงรถไถนะครับ เพื่อ ดึงตัวปั่นไฟตรงนี้ แล้วลองวัดไฟดูว่า แรงดันที่ออกมามันกี่โวลต์ แล้วก็ลองต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าใช้งานจริงเนี่ยมันได้หรือไม่นะครับ อ่ะอันนี้แน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วเมื่อกี้ มันขันสุดแล้วมันไม่แน่น ส่วนตัวหมุนตรงนี้นะครับมันหายไปละ ทีนี้ต้องใช้ครีมขันให้แน่น โอเคแน่นแล้วนะครับ ก็ ต่อจากเครื่องปั่นไฟตรงนี้แล้วมันจะมาเข้านี่ นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับไฟออกสองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์เพราะฉะนั้นสายไฟสองเส้นแดงแดงตรงนี้ จะไปต่อเข้าตรงนี้นะครับสำหรับไฟเข้าเนี่ย เอาให้แน่นนะครับ โอเคนี่ สำหรับตรงนี้เป็นจุดไฟออกจุดใช้งานนะครับนี่นะ ตรงนี้ต่อจ้ำสายแล้วนะครับไอ้ตรงนี้เป็นจุดใช้งาน เสียบเพื่อ สามารถวัดไฟได้ได้ง่ายนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นปลั๊กธรรมดาสามารถวัดไฟได้ง่ายกว่าอันนี้มันมีม่านปิดนะครับ เสียบไปรอนี่เดี๋ยวเราจะเทสไฟตรงนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยทดลองนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะ หมุนรถไถนะครับติดเครื่องเลย นะ เช็คน้ำมันก่อน อันนี้หม้อน้ำ โอเคน้ำมันได้ ทดลองนะครับ ติดแล้วครับเครื่องติดแล้ว ลอกละ
ตอบเลยว่าเราเลย
นี่จะได้เดี๋ยวจะต้องเร่งเครื่องหน่อย ตอนนี้แรงดันไฟฟ้าออกมาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ก็ตรงนี้มันจะต้องเร่งเครื่องรถไถด้วยนะครับ คือเราจะต้องเร่งความเร็วรอบของ เครื่องยนต์รถไถนะครับเพื่อให้แรงดันไฟฟ้ามันเพิ่มขึ้นนะ ครับผมก็ตอนนี้แรงดันมันประมาณสองร้อยโวลต์นะ อ่าลองใช้แคมมิเตอร์นะครับวัดอีกทีหนึ่งดูว่าแรงดันมันเท่าไหร่นะครับวัดตรงที่ปลั๊กนี่เลย ก็แรงดันตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์ ก็ถือว่าตรงนะครับกับโวลต์มิเตอร์ที่โชว์ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องนะครับ ให้แรงดันมันเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าประมาณสองร้อยยี่สิบจนถึงสองร้อยสี่สิบห้าโวลต์ ตอนนี้สองร้อย สองร้อยแปดโวลต์
เอาน้อยเนาะ
อ่าเอาจะเอาสองร้อยสามสิบห้าเร่งเลย นี่นะครับ ให้พี่เขยช่วย ตอนนี้สองร้อยยี่สิบแล้วเอาขึ้นอีกนะครับ ขึ้นอีก แอมน้อยแอมน้อย โอเค เอาละ ครับผมก็ ตอนนี้ปรับแรงดันนะครับเร่งปรับปรับความเร็วรอบรถไถนะครับ ได้สองร้อยสามสิบสองโวลต์กำลังดีเลยนะครับพอดีเลยรุ่นนี้นะ นี่ ก็จะใช้ปลั๊กพ่วงตรงนี้นะครับ ดึงไปตรงโน้น เสียบมานะครับ ครับผมก็ตรงนี้ใช้ปลั๊กพ่วงนะครับเสียบจากตรงโน้นมาประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับลองวัดแรงดันไฟฟ้าดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไง นะครับนี่ โอเคนะครับแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่สองร้อย สองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์ ก็ถือว่าโอเคมากเลยเดี๋ยวลอง test กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ อ่าจะลอง test กับหินเจียนี่แหละครับผม ดูว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างสำหรับเครื่องปั่นไฟ นะครับ เดี๋ยวลองเปิดแล้วก็จะลองวัดแรงดันไฟฟ้าว่าแรงดันไฟฟ้าตกหรือไม่นะครับ ถ้าใช้งานแล้ว ตอนนี้สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ลองเปิดดูนะ คือเมื่อเปิด ตัวหินเจียนะครับ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่สองอยู่เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มหม้อไฟนะครับ ไอ้ตรงหม้อเพิ่มไฟนะครับว่า มันจะมีส่วนช่วยได้หรือไม่นะครับผมมาเลย นี่นะครับประมาณแปดนะ เร่งเร่งไว้ประมาณแปดแต่ว่าแรงดันไฟฟ้ามัน ลดลงเหลือสองร้อยนะครับเราต้องเพิ่มรอบรถไถขึ้นนะครับผม ครับผม หลังจากที่ลองใช้หินเจียนะครับไฟมันตกนะ เร่งเครื่องแรงดันมันไม่ขึ้นนะครับจะลองจะใช้ สายพานยาวนะครับสายพานสั้นนี่มันสั่นแล้วก็ มันทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักนะครับ นะ อ่า โอ้โห อ่า สายพานยาวสายพานยาวมันจะประหยัดน้ำมันได้ไหมเหรอ ประหยัดน้ำมันแล้วก็มันจะได้ รอบรอบมันจะเร็วกว่าเดิมกว่าสายพานสั้นนะครับในรอบเครื่องที่เท่ากันเออ
บ่ได้มาทางเดียว
ยังไงล่ะ
หิวหลอกไปแล้ว
เออระวังมือนะบเดียวมือเขาเออเออ เออ ได้ได้ได้ มาได้ก่อน ต้อง แนวมูเล่แนวสายพานมันจะต้องตรงกันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสายพานให้ยาวขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดึงใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะก็ เออติดง่ายกว่านั้น เออเร่งน้อยเดียวขึ้นสองร้อยซาวเลย ครับผมหลังจากที่เปลี่ยนสายพานยาวนะ ตอนนี้ไฟขึ้นดูดิครับประมาณสองร้อยห้าสิบโวลต์เลย คือไม่ได้เร่งรถไถเยอะนะรอบเครื่อง รอบเครื่องนี่คือ ไม่ได้เร่งเหมือนเมื่อกี้นะครับสายพานยาวครับไฟขึ้นสามร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเบาเบานะครับ ลดลงอีกลดลงอีก น้องแอม น้องแอม แอมหน่อย อ่ะปะปะปะ ไปละ เดี๋ยวละ อ่า ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะ ลองเปิดเครื่องหินเจียนะครับดูว่าแรงดันจะตกลงหรือไม่แต่เพราะเมื่อกี้มันเหลือร้อยหกสิบโวลต์นะครับ อ่า อ่ามาไฟก่อน อ่าเหลือสองร้อย คือตอนนี้นะครับเมื่อเปิดใช้งานหินเจียนะ แรงดันไฟมันก็จะตกเหลือสองร้อยโวลต์นะครับแรงดันไฟฟ้าปกติที่เราจ่ายมาเมื่อกี้นะครับก็คือสองร้อยสี่สิบโวลต์ถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้น่าจะใช้งานได้และไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเกิดความเสียหายนะครับนี่ไม่เกินสองร้อยสี่สิบโวลต์เมื่อกี้นะครับ ครับผมตอนนี้นะคือปัญหาของเครื่องปั่นไฟนะครับใช้งาน อุปกรณ์อื่นได้ปกติแต่ว่าเวลาลองเครื่องเชื่อมไฟมันจะตกมันคือไฟมันจ่ายไม่ไหวนะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องเชื่อมนะครับผมนน เดี๋ยวจะให้พี่เขยนะครับลองเชื่อมดู แรงดันไฟฟ้ามันจะตกนะครับ นี่ คือเชื่อมไม่ได้ครับผมแรงแรงดันไฟฟ้าตกเลยแล้วก็ มันจะดึงโหลดนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ได้ทดลองทำการตัดเหล็กนะครับตัวหินเจียนะครับประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นี่ใช้งานไม่มีปัญหาอะไร ส่วนไฟเบอร์ตัดเหล็กตรงนี้นะครับ อันนี้ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ ก็ใช้งานได้ปกติตัดก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับเครื่องเชื่อมนี่กินกินไฟเยอะกว่านะครับมันเชื่อมไม่ได้นั่นเองนะ เอ่อเครื่องปั่นไฟเนี่ย ตามสเปคที่ผมดูเมื่อกี้นะครับมันจ่าย สูงสุดเลยก็คือ ห้าพัน วัตต์ตามสเปคสูงสุดคือ ห้าพัน วัตต์ แต่เมื่อกี้ถ้า ยอดสูงสุดพิกัดสูงสุดที่มันกินนะครับประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แอมป์ ถ้าคูณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย วัตต์หรือ สี่พัน วัตต์เนี่ยนะครับ ก็คือว่ายอดสเปค ห้าพัน วัตต์เนี่ย ใช้งานจริงๆนี่คืออาจจะไม่ถึงนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้ ครับผมสำหรับการเทสเครื่องปั่นไฟตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะ นำไปใช้เกี่ยวกับไฟเบอร์ตัดเหล็กแล้วก็หินเจีย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ